รูปปั้น buff หรือรูปปั้นหินแฝงลมหายใจวีรชนที่เลเวล 80 ไม่ได้เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะสายเติมเท่านั้นนะครับ สายฟรีและสายเติมน้อยทุกคนสามารถมาถึงได้ ถ้าคุณเข้าใจหลักการต่อไปนี้ และนี่คือ status นะครับที่คุณจะได้จากรูปปั้น buff เลเวล 80 นะ ก็คือพลังโจมตี 9%ป้องกัน 7.5 แล้วก็พลังชีวิต 8%นะครับ อีกทั้งยังเร่งความเร็วของการผลิตที่น้ำพุนะครับ 20%เร่งความเร็วการผลิตบ้านคุกกี้หรือตัวที่เป็นลูกกวาด EXP นั่นแหละ 30%และเพิ่มเหรียญที่ต้นแห่งความหวังหรือส่งบ้านนกนะครับถึง 20%อันดับแรกนะครับการจะมาถึงจุดนี้ได้อะ ระบบนี้มันดำเนินมาเป็นเวลาประมาณเกือบๆ1ปีนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะอัพ buff รูปปั้นให้ถึง 80 โดยเร็วที่สุดอะเพื่อนๆจะต้องทิ้งในส่วนของวิหารสุดยอดวีรชนนะครับหรือการอัพเลเวลคุกกี้แบบไม่ต้องใช้ลูกกวาดนั่นแหละ ซึ่งระบบนี้ผมบอกตั้งแต่แรกๆแล้วว่ามันเป็นระบบที่ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ไปเรื่อยๆมันจะเสพติดนะก็คือถ้าเพื่อนๆบริหารอาณาจักรได้ดีพอนะครับพวกเลเวลอาณาจักรแล้วก็พวกบ้านคุกกี้ที่ผลิตลูกกวาด รวมทั้งลงหอคอยเค้กได้บ่อยๆลูกกวาดมันจะเพียงพอที่จะอัพเลเวลของคุกกี้นะครับจนถึงระดับ max ได้ตลอดอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดมาใช้ระบบนี้บ่อยๆจนกระทั่งไปเปิดช่องตรงนี้ซึ่งใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็จะเสียโอกาสตรงนี้ในการอัพ buff รูปปั้นไปก็จึงแนะนำว่าไปบริหาร อาณาจักรให้ดีๆนะแล้วมันจะไม่ต้องใช้ตรงนี้เลยเนี่ยผมก็เปิดไปแค่5ช่องเพื่อรีวิวในช่วงแรกเท่านั้นนะครับ แหล่งที่มาของวัตถุดิบที่ใช้ในการอัพ buff รูปปั้นนะครับหรือชิ้นส่วนแสงส่องประกายเนี่ยก็คือหลักๆตามลำดับนะครับจะได้จากน้อยไปมากที่สุดก็จะเป็นน้ำพุตรงเนี้ย ที่เลเวล15นะครับก็จะผลิตเรื่อยๆนะเนี่ยผมก็มันจะสุ่มมาให้นี่แหละก็ไม่แน่ใจว่า1วันน่าจะได้สักประมาณ100ละกันนะครับ ถัดมาสามารถรับได้จากการส่งบอลลูนเยลลี่หมีตั้งแต่ episode ที่ 5 ขึ้นไปนะครับ และจะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆตามระดับ episode นะครับโดยจะได้รับเยอะที่สุดก็คือ episode ที่ 16 นะได้ประมาณ 100 โดยใช้เวลาในการส่งประมาณ 11 ชั่วโมงนะครับก็คือ 1 วันจะได้ประมาณ 2 รอบ ถัดมาจะเป็นร้านริมหาดของนกทูแคนฟุตตี้นะครับโดยจะมีรีมาให้ทุกๆ 6 ชั่วโมงนะก็ต้องใช้ทรัพยากรประเภทออโรราเนี่ยในการแลกมานะครั้งหนึ่งก็ได้ประมาณ 40 จริงๆมันไม่เยอะมากหรอกแต่ว่าวันหนึ่งก็จะได้สักประมาณ 4 รอบตีว่าประมาณ 160 นะครับ และสถานที่สุดท้ายที่แลกได้เยอะที่สุดนะครับจะอยู่ที่ร้าน arena นะโดยจะแลกได้ทั้งหมดใช้ 300 เหรียญ arena นะในการแลก 100 ได้ทั้งหมด 6 ครั้ง ทุก 3 วันนะครับอันนี้ก็คือใน 3 วันนะเพื่อนๆจะหาได้สูงสุดอยู่ที่ 600 ซึ่งผมก็พยายามเล่นตี arena บ่อยๆทำให้เก็บเหรียญเพียงพอที่จะแลกได้ตลอดนะครับแล้วก็ตลอดระยะเวลาประมาณเกือบๆ1ปีเนี่ยผมแลกไม่ได้ขาดเลยนะ ทำให้ตอนนี้ผมสามารถทำรูปปั้นที่เลเวล 80 ได้ด้วยหลักๆคือตรงนี้ความขยันในการเล่น arena นั่นเองนะครับ และห้ามพลาดสำหรับกระดานซากุระเลยนะครับ จะบอกว่าที่ผมได้เลเวล 80 เร็วขนาดนี้น่าจะเป็นตั้งแต่กระดานต็อกรอบก่อนนะเนี่ยจะเป็นกระดานพิเศษตัวเนี้ยเวลาครบ 8 ชิ้นด้านขวานะครับ เปิดกระดานนี้ขึ้นมาคือสุ่มให้ทอยไป 8 ครั้งเนี่ยได้ของเยอะมากๆนะ ซึ่งนอกจากของที่สุ่มแคปไซซินเพชรลูกบาศก์แล้วก็ตัวพิมพ์ตัดแล้วเนี่ยตัวที่เป็นชิ้นส่วนแสงประกายตัวเนี้ยโคตรเยอะเลยนะคุณเนี่ย ถ้าเกิดเก็บจากตรงนี้ได้เยอะๆผมว่าเป็นหมื่นอ่ะ น่าจะได้เยอะที่สุดจากตรงนี้แหละที่ทำให้ผมไปถึงเลเวล 80 เร็วขนาดเนี้ย ก็เป็นกำลังใจให้กับสายฟรีสายเติมน้อยทุกคนนะครับ ใช้หลักการดังต่อไปเนี้ยในการอัพ buff รูปปั้นนะครับให้ถึงระดับ max ให้ได้ อนาคตอาจจะมีการขยายเลเวลขึ้นไปอีกนะ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ ตัวเนี้ยตัวที่เป็นชิ้นส่วนแสงประกายก็จะมีมากพอที่จะมาขยายส่วนที่เป็นตัวช่องตัวนี้ได้ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีแหละ เพราะว่าลูกกวาดปัจจุบันตอนเนี้ยมีมากพอที่จะอัพจนเลเวลต่อให้มันขยายเลเวล max เป็น 80 90 นะครับ ก็มีพอจะอัพได้ทุกตัวอย่างแน่นอน เพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะครับว่าพื้นฐานอาณาจักรคือทุกสิ่งทุกอย่างของเกมนี้นะ พอทรัพยากรมันเหลือๆเนี่ยมันสามารถเอามาทำได้หลายๆอย่างมากนะ ตั้งแต่เลเวลคุกกี้แลกทรัพยากรต่างๆได้มากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดติดตาม สำหรับวันนี้ผมPICzขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ